สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่วงเวลาของการดูแลสุขภาพของคนไทยครับเช้านี้อยู่กับรายการสุขภาพดีวิถีไทยอยู่กับคุณหมอต้นนิพันธ์วงศ์พาณิชย์
ครับผม
และก็ผมชยุตม์ วันเกิดนะครับ
ครับ
โดยวันนี้พาท่านผู้ชมมานอกสถานที่ครับขณะนี้เราอยู่บนเวทีณบองมาเช่มาร์เก็ตพาร์คประชานิเวศครับวันนี้เรามาคุยกับท่านผู้ชมทางบ้านที่ติดตามเรื่องของโรคไตถูกไหมครับหมอครับ
ถูกต้องครับ
ซึ่ง2เทปที่แล้วเนี่ยหมออธิบายไปชัดเจนว่าโรคไตทำไมคนไทยถึงเป็นกันเยอะและอาการเป็นอย่างไรแล้วจะรักษาอย่างไร
ได้เลยครับ
แต่วันนี้ที่บองมาเช่เราจะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับหมอครับ
เราก็มาพูดเรื่องไตกันอีกแล้วครับอาจจะเชิญคนที่เป็นไตหรือมีญาติพี่น้องเป็นโรคไตหรือว่ามีอาการส่อแววใกล้เคียงจะเป็นไตนะครับอาจจะขึ้นมาคุยกันบนเวทีแล้วก็บอกว่าการเป็นไตเนี่ยมันรักษาหายหรือเปล่า
ครับ
จริงๆแล้วมันควรจะรักษาได้หรือไม่นะครับหรือว่าต้องขึ้นเตียงฟอกไตแล้วก็ฟอกสัก3 วันไปเรื่อยๆจนตาย
เอา แล้วก็อาจจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับบางคนอาจจะญาติพี่น้องเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ที่บ้าน
ครับ
นะฮะไม่ได้เคยฟังว่าบ้านอื่นเขาเป็นยังไงกันนะครับขณะเดียวกันคุณหมอต้นก็ยังมีตำรับสมุนไพรไทยนะฮะ
ครับผม
ที่จะมาขึ้นตำรับแล้วก็แก้ไขเรื่องของโรคไตไม่ต้องไปฟอกนะหมอนะ
ได้เลยครับ มันไม่ต้องฟอกอะครับเพราะว่าโรคไตเนี่ยโบราณเป็นมาตั้งแต่นานนานแล้ว
ฮะ
สมัยนั้นเครื่องฟอกไตก็ยังไม่มีเอาแล้วเรารอดมาได้ยังไง
ครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็มาติดตามชมบรรยากาศกันฮะเดี๋ยวก็คงจะเข้าสู่บรรยากาศของการจัดกิจกรรมทอล์คโชว์เพื่อสุขภาพคนไทย โรคไตคนไทยต้องหายที่บองมาเช่มาร์เก็ตพาร์คกันครับหมอครับ
ครับผม
สุขภาพดี
วันนี้คุณหมอต้นมาอยู่กับทุกท่านที่มาใช้บริการบองมาเช่มาร์เก็ตพาร์คคุยเรื่องของโรคไตไอ้ไตที่มันค่อยๆถดถอยลงไปเนี่ยก็คงจะต้องมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับเมื่อกี้หมอก็ไล่เรียงไปนะฮะ
ครับ
ผงชูรสอันดับแรกเลยกินเข้าไปนี่ไตมีปัญหามีอะไรอีกครับองค์ประกอบที่ทำให้ไตเรามีปัญหาครับ
ถูกต้องครับ อาหารผ่านการสังเคราะห์แล้วสังเคราะห์อีกจนหาต้นตอสาเหตุเดิมไม่ได้ว่ามันมาจากอาหารอะไรอาหารแปรรูปทั้งหลายเนี่ยที่ก้มหน้าก้มตาทานกันอยู่คงยังไม่รู้ว่าน้ำตาลทรายขาวทำร้ายไตได้หนักขนาดไหนทำร้ายร่างกายให้เป็นมะเร็งได้ขนาดไหนน้ำตาลทรายขาวเนี่ยมองไม่เห็นเลยว่าต้นกำเนิดมันคืออะไร
มันมาอย่างไง ฮะ ครับ
เราไล่เลียงไปเลยว่าทำน้ำตาลทรายขาวมันทำมาได้ยังไง
เชิญฮะ
ตัดอ้อยครับเอาอ้อยก็ไปหีบเอาน้ำอ้อยออกมา
ครับ
แล้วน้ำอ้อยนี่แหละครับก็ไปต้มไปเคี่ยวจนกระทั่งน้ำระเหยหมด เหลือแต่งบน้ำอ้อยสีมันใสๆเอาไปฟอกซะหน่อย งบน้ำอ้อยฟอกครั้งแรกกลายเป็นน้ำตาลทรายแดง
ครับ
นะครับน้ำตาลทรายแดงคุณค่าทางอาหารลดลง มันมีการฟอกเพิ่มขึ้นมันมีสารเคมีที่ช่วยในการฟอกออกมา น้ำตาลทรายแดงก็ยังไม่อันตรายเท่าไหร่ยังไม่พอน้ำตาลทรายแดงยังไม่สวยพอครับ
ทำไงเพิ่มครับ
เอาไปฟอกให้มันขาวจั่วเลยกลายเป็นน้ำตาลทรายขาว
ซึ่งกว่าจะขาวได้เนี่ยมันผ่านสารเคมียังไงบ้างครับหมอครับ
สารฟอกขาวไงครับ
สารฟอกขาวเดี๋ยวนี้มากกว่านั้นครับเวลาคนไปทานกาแฟจะไม่ได้มีน้ำตาลครับจะเป็นน้ำเชื่อมไซรัปฮะ
ครับ
ไซรัปเป็นยังไงครับหมอ
อันนั้นเป็นน้ำตาลสังเคราะห์หนักเข้าไปอีกไม่ใช่น้ำตาลครับ
ไม่ใช่น้ำตาล
ไซรัปนี่ไม่ใช่น้ำตาลแล้วนะครับ
เหรอฮะ
ไซรัปนี่คือสารสังเคราะห์ให้ความหวานแทนน้ำตาลครับ
โอ้ เพราะฉะนั้นอันแรกครับ โมโนโซเดียมกลูตาเมตครับผงชูรสอันที่สองครับอาหารแปรรูปโดยเฉพาะพวกแต่งกลิ่นเจือสี
ครับ ครับ ครับ
ชูรสปรุงรสทั้งหลายนี่สองอันนี้ทำลายไตของคุณอันที่สามครับหมอครับ
อาหารเสริมครับ
อาหารเสริม
อาหารเสริมวิตามินเกลือแร่
โอ้ อุตสา ครับ
ครับผมพูดไปนี่สงสัยจะมีคนช็อกเยอะนะครับ
เช่นอะไรฮะทุกวันนี้ทุกคนนะฮะก็อยากจะทาน
วิตามินซีเมกะโดส
อันนั้นอันหนึ่งนะครับ
วิตามิน A ถึง Z ครับเกลือแร่กอไก่ถึงฮอนกฮูกครับ
บางคนทานซิงค์เป็นเม็ด
โอ้โห ทานทำไม
ได้ไหมซิงค์ได้ไหมหมอ
ซิงค์ทานได้ครับแต่ว่าจะไปตกตะกอนเป็นก้อนนิ่วในไตในตับในกระเพาะปัสสาวะผมก็ไม่ทราบต่อจากนั้น
นี่เป็นอีกตัวหนึ่ง
วิตามินซีเมกะโดส 1,000 มิลลิกรัม เขาบอกว่าโอ้โหอาหารฝรั่งเนี่ยมีวิตามินซีแค่20 มิลลิกรัมเองไอ้นี่เม็ดเดียว1,000 มิลลิกรัมเท่ากับกินฝรั่ง50 ลูก
โอ้โหครับ
วิตามินซี1,000 มิลลิกรัมเท่ากับการกินฝรั่ง50 ลูกจริง
ครับ
แต่การกินฝรั่ง1ลูกร่างกายมนุษย์ได้รับวิตามินซี20 มิลลิกรัมแต่การกินวิตามินซี1,000 มิลลิกรัมเมกะโดสร่างกายมนุษย์ไม่ได้รับวิตามินซีเลย
มีอะไรเพิ่มเติมอีกครับ
ครับ นั่งถ่ายอุจจาระเป็นเวลานานคุณชยุทธเวลาเรานั่งถ่ายอุจจาระเนี่ยนะครับไตครับเป็นอวัยวะที่ต้องรับมากเพราะว่านั่งถ่ายอุจจาระมันนั่งเบ่งไปเรื่อยๆการเบ่งนี่คือการเพิ่มแรงดันในช่องท้องครับทันที
ครับทีนี้เมื่อสักครู่นี้ผมถามบางท่านบอกว่ามีญาติเป็นไตอยู่มีใครนะช่วยยกมือทีครับ
คนนี้เป็นเลยครับ
พี่เป็นเองเลยเหรอครับรู้ว่าตัวเองเป็นโรคไตตอนอายุเท่าไหร่นานขนาดไหนนะครับ
คือปกตินี่ไปตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้ว ทีนี้ว่าพอ2
ครับ
ปีให้หลังอยู่ดีหมอก็บอกว่าคุณเป็นไตเรื้อรัง
ต้นก็ผมจะให้ยานะครับอย่างที่บอกยาขับทุกอย่างที่มันอยู่ในไตที่มันไม่ดีไม่งามในไตของเรานี่แหละ
ครับ
ไม่ว่าจะสะสมมาแล้วกี่ชาติขอขับออกไปเลยยานี้จะให้ทานก่อนอาหารครับชื่อว่าไตรธาตุนะครับ
ไตรธาตุครับ
เสร็จแล้วรากขาวครับทานหลังอาหารครับปรับแล้วก็เสริมครับระบบเลือดครับที่มันหนืดระบบน้ำทั้งตัวที่มันหนืดอยู่ทั้งตัวปรับให้มันมีการโฟลว์ครับเขาเรียกว่า
ครับ
liquidity
ระบบไหลเวียนของร่างกายที่มันโฟลว์มากขึ้นนะ
ตั้งแต่คุยกับคุณหมอต้นแล้วรู้สึกว่ามันดีขึ้น และคิดว่าสมุนไพรไทยเนี่ยเป็นอีกทางหนึ่งที่ว่ามันน่าจะดีกว่ายาเคมีที่คุณหมอป้อนให้มา เพราะว่ารู้สึกว่ายาเคมีเนี่ยพอทานเข้าไปนานๆเนี่ยเรารู้สึกว่าเรา มันเพลียกว่าเก่าแล้วก็อ่อนเพลียแต่ถ้าเทียบกับสมุนไพรเนี่ยรู้สึกว่ามันจะทำให้รู้สึกว่าร่างกายฟื้นฟู ตัวได้ดีขึ้น แล้วก็น่าจะเป็นอีกทางเรื่องหนึ่งที่จะทำให้เรามั่นใจแล้วก็เท่าที่ฟังมาเขาจะดีขึ้นอะไรขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็ระยะเวลามันอาจต้องใช้เวลานานกว่านานนิดนึงแต่ว่าถ้าเราจะหวังผลว่าจะต้องทีเดียวมันคงไม่ได้ก็คงจะ อาจจะใช้เวลาอีกสักนิดนึงอาจจะเป็นเดือนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่เคสของแต่ละคนตอนแรกต้องบอกว่าขอบคุณคุณหมอที่แบบว่าให้ความคิดที่ดีๆให้ความรู้สึกที่ดีๆแล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีที่ฟังมาตลอดรู้สึกว่าดีขึ้น
ขอบคุณครับยินดีครับ
คนที่เป็นโรคไตเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมีปัญหาคือเลือดจาง
ใช่ครับเพราะ
มันก็ต้องกินยาบำรุงเลือดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับแต่ว่าเพราะไตเสื่อมเลือดก็เลยจาง
อืม
นะครับแต่พอไตกลับมาดีเป็นปกติเลือดก็ไม่จางแล้วครับ
อืม
แต่ว่าเราจะรักษาไปพร้อมกันคือให้เลือดใหม่ด้วยให้ไตดีขึ้นด้วยเพราะถ้าเลือดดีก็จะกลับไปเลี้ยงหน่วยไตได้ดีขึ้นครับ
อืมแล้วส่วนอื่นๆของร่างกายมันก็จะดีขึ้นด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับแน่นอนครับ
อืมแล้วทีนี้ว่า ของแต่ละคนแต่ละคนนี่วิธีการรักษาก็คือว่า มันระยะเวลาไม่เท่ากันใช่ไหมคะ
ก็มีตั้งแต่สัปดาห์เดียวจนถึง3 เดือนครับ
อืมแล้วคนที่ฟอกไปไตไปอย่างสมมุติว่าไปประมาณสัก4-5 ปีแล้วก็มารักษานี่มีโอกาส
เป็น 10 ปีก็มารักษาแล้วครับมีโอกาสไม่ฟอกครับ
อืม
ตอนแรกๆเนี่ยอาการฟอกจะ ห่างขึ้นเรื่อยๆจากทุก3
ค่ะ
วันก็เป็นทุก5 วันจากทุก5
ค่ะ
วันเป็นทุกสัปดาห์ทุกสัปดาห์เป็นทุก2 สัปดาห์
ค่ะ
แล้วก็ทุกเดือนแล้วก็ทุก2 เดือนแล้วก็ไม่ฟอกเลยครับ
อืมก็
การระยะความห่างของการฟอกแต่ละครั้งจะยาวขึ้นครับ
ยาวขึ้นแล้วทีนี้ว่าอย่างนี้เราก็ต้องไปกินเป็นระยะคือถ้ากินแค่เดือนเดียวเราก็ยังไม่รู้ผลเลยใช่ไหมคะ
ครับ รู้แล้วครับภายในเดือนหนึ่งต้องรู้แล้วครับ
เดือนนึงก็รู้ผลแล้ว
อย่างแรกที่เรารู้สึกได้เลยคือร่างกายเราแข็งแรงขึ้นรู้สึกทำอะไรมันกระฉับกระเฉงจากที่เมื่อก่อนรู้สึกมันตื้อๆอืดๆไม่ค่อยมีแรงกระฉับกระเฉงภายในเดือนหนึ่งเลยครับ
แล้วก็เท่าที่หนูสังเกตคือว่าคนที่เป็นโรคไตเนี่ยคือว่าสมองเขาเนี่ยมันจะเฉื่อยไปด้วยเพราะเห็นคนที่เป็นคนฟอกเนี่ยสมองเหมือนกับว่าเขาเฉื่อยไปด้วยอย่างนี้ต้องกินยาบำรุงสมองไหมคะ
ถูกต้องครับ ไม่ต้องครับแค่ไตดีทุกอย่างดีหมดเดี๋ยวร่างกายปรับซ่อมเองทุกส่วนได้ครับ
อืมก็โอเคค่ะ
ครับยินดีครับหายไวๆครับแค่ไตแค่นี้เองครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ท่านผู้ชมครับมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับก็คงจะต้องมีของมาฝากคนทางบ้านเหมือนเดิมนะฮะเพราะว่าวันนี้อยู่กันที่บองมาเช่แล้วเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
หมอต้นบอกว่าครูป๊อป จะพาทุกคนมาลองทำอาหาร
ครับ
ซึ่งเป็นอาหารที่ทำกันแบบง่ายๆสดๆตรงหน้าเลย
ว่ากันง่ายๆให้เข้ากับสไตล์ของรายการวันนี้อาหารบำรุงไตครับ
คืออะไรครับหมอครับ
สลัดผักจิ้มแจ่วครับ
จิ้มแจ่วหรือราดแจ่วฮะ
ครูป๊อปบอกว่าคลุกกระแจ่ว
หมายความว่าผักสดๆมาแล้วก็ยังไงฮะ
ฝรั่งเศสก็มีน้ำสลัดเป็นของตัวเอง
ครับ
อังกฤษก็มีอเมริกาก็มีญี่ปุ่นยังมีเอาของไทยก็มีครับไม่น้อยหน้า
ครับ ฮะ แจ่ว
แจ่วครับ
เดี๋ยวเราไปติดตามชมช่วงสุขภาพกายดีด้วยวิถีไทยนะครับครูป๊อปจะชวนทุกท่านเนี่ยมาทำสลัดกินกันแต่น้ำสลัดเนี่ยรสชาติไทยแท้เลยเพราะเป็นแจ่วครับ
ครับผม
เชิญเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม และที่นี่คือตลาดบองมาเช่นะครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูกันว่าวันนี้ครูป๊อปจะมาซื้อวัตถุดิบอะไรในตลาดบองมาเช่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับ เมนูวันนี้นะครับคือทำสลัดเป็นสลัดน้ำแจ่วซึ่งเป็นเมนูที่แบบว่าไทยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผักกันว่าเราใช้ผักอะไรแล้วก็ใช้สมุนไพรแบบไหนนะครับในการทำสลัดครับ ตอนนี้ของครบแล้วนะครับ เดี๋ยวพร้อมทำแล้วครับ เราไปทำกันเลยครับ
ท่านผู้ชมครับแน่นอนฮะมาตามที่คุณหมอต้นบอกไว้เลยนะครับสุขภาพกายดีด้วยวิถีไทยวันนี้ครูป๊อปพาพวกเรามาเดินช้อปปิ้งอยู่ในบองมาเช่มาร์เก็ตพาร์คนะครับแล้วก็เตรียมที่จะทำเมนูอาหารไทยแท้เลยครับเพราะว่าเป็นสลัดผักไทยล้วนและบอกว่าน้ำเป็นน้ำแจ่วด้วย
ใช่ครับน้ำแจ่ว
เป็นไงฮะครูป๊อปสูตรนี้มันมายังไงฮะเชิญฮะ
สูตรนี้ผมคิดว่า เราทำรายการแบบสุขภาพดีวิถีไทยใช่ไหมครับเราก็ต้องทำอะไรที่เป็นแบบไทยๆ
ครับ
ผมก็เลยไปนั่งคิดว่าเราจะมาทำน้ำสลัดแบบฝรั่งได้ยังไงใช่ไหมครับ
ฮะ
ผมก็เลยคิดว่าคนไทยเนี่ยชอบทานอาหารแบบอีสานอีสานแล้วก็รสชาติที่แบบจัดจ้านหน่อยๆ
ฮะ
ก็เลยเอาน้ำแจ่วเนี่ยแหละครับเพื่อจะเป็นตัวคลุกกับผักทำ ทานกับเป็นสลัดเนี่ยแหละครับ
คือก่อนทานอาหารเราก็มีสลัดเป็นออเดิร์ฟมาก่อนนะครับ
ใช่ครับ
หรือทานแกล้มกับอาหารหลักก็ได้ท
ใช่คีรับ
นี้เมื่อเช้าผมเห็นครูป๊อปไปเดินจับจ่ายอยู่ในบองมาเช่มาร์เก็ตพาร์คผักเรามีอะไรบ้างครับเนี่ย
ผักที่ผมซื้อมาก็คือมีผักสลัดทั่วๆไปนะครับแต่เราจะเพิ่มผักสมุนไพรเข้าของไทยๆเข้าไปนะครับ
ฮะ อะไรครับ
มีใบบัวบกนะครับ
อ๋อนี่บัวบกบัวบกนะฮะ
อ่าฮะ ใช่ครับ ใบสะระแหน่
ครับ
นะครับผักชีฝรั่งแล้วก็มีใบโหระพาที่จะแทรกเข้าไปนะครับ
ครับ ฮะ
ส่วนเครื่องปรุงเนี่ยนะครับก็มีน้ำปลาน้ำตาล
ตาลโตนด
ใช่แล้วก็ส้มมะขามมะนาวนะครับ
ครับ ฮะครับ
แต่ผมเนี่ยจะเพิ่มความกรุบกรอบเข้าไปก็คือใส่
ใส่อะไรฮะ
สมุนไพรอีกตัวหนึ่งก็คือเม็ดเดือย
อบกรอบ
กรอบครับ
เม็ดเดืออบกรอบโอ้ครับครับครับ
ที่จะคลุกเคล้าไปกับน้ำสลัดเนี่ยครับ
ฮะ
แหมพูดแล้วก็น้ำลายไหลนะครับคุณปุ้ย
มันแบบมันกรุบกรุบอยู่ในปากฮะ
ครับ
วันนี้ก็ถือว่า ได้คุณประโยชน์ทางด้านโภชนาการมาก
ครับ
แล้วก็ช่วยเรื่องบำรุงไตด้วย
แล้วได้ ใช่ครับ
ครูป๊อปมีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านมาล่ะครับ
ก็ฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านก็คือให้เรามาทำอาหารแบบง่ายๆทำสลัดแบบง่ายๆนะครับโดยใช้
ครับ
วัตถุดิบที่มีอยู่ในครัวของเราอะนะครับ แล้วก็ได้ทานผักพื้นบ้านของเราด้วยนะครับ มีประโยชน์ต่อร่างกาย
เอาละครับเดี๋ยวเราก็คงจะได้กลับเข้าไปในช่วงต่อไปของรายการกับดูแลสุขภาพใจกับมนารมเดี๋ยวเขากำลังไปเนี่ยเราก็ทานกัน
ใช่ครับเราต้องชิม
ผมก็ขอสักหนึ่งจวบก่อนว่าเป็นยังไง
ครับ
ดูแลสุขภาพใจกับมนารม สนับสนุนโดย โรงพยาบาลมนารม พลังใจดีเริ่มที่มนารม
อารมณ์สองขั้วนี่หมายถึงว่ามันจะมีอารมณ์ที่เด่นชัดไปทางข้างที่สนุกสนานครื้นเครง นะฮะกับอีกขั้วหนึ่งคือไปทางซึมเศร้าทีนี้คนที่มีอารมณ์สองขั้วเนี่ยหมายความว่าอารมณ์เขาผิดปกติไป นะครับคือไม่ดีเกินไปก็แย่เกินไป นะครับคืออารมณ์ดีมาก เพราะนี้อารมณ์ดีมากก็จะเป็นแบบครื้นเครงสนุกสนานมองโลกในแง่ดีเกินเหตุ มองตัวเองดีเกินเหตุ แต่ว่าคนที่เป็นเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเขามีความมั่นใจตัวเองสูง หนักข้อขึ้นเรื่อยๆเนี่ยก็จะกลายเป็นว่าเกรี้ยวกราดไม่เชื่อใคร นะครับมีความคิดบรรเจิดอยากทำนู่นทำนี่ไม่หยุดนะแล้วก็ มีความรู้สึกตัวเองมีพละกำลังสูงไอเดียดีนะครับความคิดความอ่านของตัวเองนี่ เรียกว่า ไม่มีใครสู้ได้ พฤติกรรมอย่างอื่นที่สอดคล้องไปก็คือว่าก็จะชอบพูดชอบคุยชอบออกไปเจรจากับคนอื่นนะครับมีความสุขที่จะได้คุยได้พูดกลางคืนก็จะไม่หลับไม่นอนเพราะมีความรู้สึกว่าต้องเอาเวลาทั้งหมดมาใช้มาทำอะไรให้เป็นประโยชน์อะไรมากๆนะฮะ พวกนี้ก็จะมีโปรเจกต์เยอะนะครับ อันนี้ก็คือขั้วที่ดีขั้วที่อารมณ์ดีครื้นเครงมากขั้วที่ซึมเศร้านี่อันนี้ก็จะ ตรงข้ามกันทุกอย่างเลยนะก็จะเป็นแบบถดถอย รู้สึกตัวเองไม่มีค่าแล้วก็จะไม่มีพละกำลังพวกนี้จะอ่อนเพลียเพลียแรง นะอยากนอนทั้งวันแต่นอนไม่หลับไบโพล่าเนี่ยนะฮะ มันเป็นอาการที่ผิดปกติไปจากตัวเขา นะครับเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่าเขามีความเป็นปกติในตัวเขาอยู่ คือมีช่วงปกติของเขานะฮะเวลาเขาปกติดีๆเขาก็เหมือนกับก็คือคนเดิมเขานั่นแหละฮะทุกคนก็จะรู้จักเขาในบุคลิกนั้นๆ แต่พอเวลาเขามีโรคขึ้นมาเนี่ยบุคลิก การกระทำความคิดอารมณ์จะเปลี่ยนไปตามที่แต่เราจะเป็นขั้วไหน ฉะนั้น เวลาคนเป็นไบโพล่าเนี่ยมันก็จะมีระยะที่เริ่มต้นเป็นโรค นะครับแล้วก็ อาการของโรคก็จะค่อยๆดำเนินไปเรื่อยๆจนแล้วก็จนถึงพีคสุดแล้วมันก็อาจจะค่อยๆเบาลงเบาลงแล้วก็กลับมาสู่สภาวะปกติได้ ก่อนที่เราจะบอกว่าคนคนนี้เป็นโรคได้เนี่ย ก็คือคนคนนั้นจะต้องมีอาการเนี่ยดำเนินมาอย่างน้อย2 อาทิตย์ขึ้นไป เพราะฉะนั้นคนที่ จะสังเกตเห็นว่าเขาเป็นเนี่ย ก็คือคนที่จะต้องรู้จักเขาพอสมควร นะครับ รู้จักว่านิสัยปกติเขาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นเวลาเขามีอาการเปลี่ยนไปเนี่ยคนคนนั้นน่ะคนที่ใกล้ชิดเขามากๆก็จะบอกได้ว่าเอ๊ะดูเขาแปลกไป นะครับส่วนคนที่ไม่เคยรู้จักเขามาก่อนเนี่ยเวลามาเจอเขาตอนอ่อนๆเนี่ย ก็อาจจะไม่รู้เพราะคิดว่าเขาเป็นคนอย่างนั้นเป็นคนตลกโปกฮาชอบพูดคุยหัวเราะไปพูดไปนะฮะก็จะไม่ทันคิดว่าเขาเนี่ยเป็นไบโพล่า ทีนี้คนที่เป็นไบโพล่าเนี่ยจะรู้ตัวไหมเนี่ย ที่สำคัญคือคนเป็นขั้วคลื่นเครงเนี่ยไม่ค่อยรู้ เพราะว่าเขาจะสนุกกับชีวิต แล้วบางคนเนี่ยเวลาเป็นขึ้นมาเนี่ยเขารู้ว่าตัวเองเปลี่ยนไปนะ แต่เขาบอกว่าเขาจะบอกว่าเขาเนี่ย ควรจะเป็นอย่างนี้มากกว่า ปกติของเขาเนี่ยคือเฉื่อยไปอย่างเงี้ยเขากำลังมีความสุข นะฮะเพราะนั้นเขาก็จะไม่คิดว่าตัวเองป่วย แต่คนที่อยู่ในขั้วลบขั้วซึมเศร้าเนี่ยนะฮะ เขาจะบอกเขาไม่อยากเป็นอย่างนี้ คือถ้ามันเข้าข่ายไบโพลาร์แล้วอย่างไงต้องรักษา นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่รักษาเขาเนี่ย อาการเขาจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆซึ่งเราจะไม่มีทางรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยอาการเขาจะรุนแรงขึ้นขั้นไหนพวกไบโพลาร์ที่เป็นมากๆเนี่ยมันถึงขั้นหลงผิดคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระเจ้า นะคิดว่าตัวเองเป็นบุคคลสำคัญเนี่ยแล้วก็ ทำสิ่งที่ร้ายแรงที่มันอาจจะเป็นอันตรายกับ ชีวิตและทรัพย์สินของตัวเองและของคนอื่นได้เยอะ นะฮะส่วนพวกซึมเศร้าเนี่ยถ้าเป็นมากๆเนี่ยจะรู้สึกก็จะมีอาจจะถึงขั้นที่คิดว่าตัวเองเนี่ยไม่สมควรจะมีชีวิตอยู่ก็จะอยากตายตลอดอะไรเงี้ยนะฮะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่เราเจอเนี่ยแม้จะเป็นระยะอ่อนๆเนี่ยถ้ารีบรักษาได้มันก็ดี ควรจะปรึกษาหมอหรือว่าคนที่เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะฮะ หรือว่าคน สำหรับคนที่คึกคักเนี่ยนะฮะเนื่องอย่างที่บอกเขาไม่รู้ตัวเนี่ยก็อาจจะ ถ้าเขาเป็นพอที่จะรับฟังเหตุผลเนี่ยก็ อาจจะต้องพยายามบอกเขาเราควรจะบอกเขานะฮะว่าพยายามชี้เปรียบเทียบก็เห็นว่าเมื่อก่อนเขาไม่ใช่อย่างนี้เดี๋ยวนี้ก็เป็นอย่างนี้ผลงานที่ออกมาเนี่ยดูถึงแม้เขาจะรู้สึกว่าเขาทำงานดีจริงแต่เราเอาผลงานเขาดูว่ามันคุณภาพมันใช้ไม่ได้ นะฮะ ให้ค่อยๆพูดกับเขาให้เขายอมรับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่แก้ไขได้ นะเขาก็จะอาจจะมีความเต็มใจที่จะมารักษาได้ นะครับ
ท่านผู้ชมครับท้ายที่สุดหลังจากที่เราพาทุกท่านมาเยี่ยมบองมาเช่มาร์เก็ตพาร์คนะครับแล้วเราก็มากิจกรรมนอกสถานที่นะครับ
ครับผม
คุณหมอต้นมาบรรยายเรียบร้อยโรคไตคนไทยต้องหายครับแต่เจอหมอต้นคนเดียวไม่พอครับเวลาหมอต้นมานี่ครบทั้งทีมงานยังไงบ้างครับหมอต้นครับ
ก็
อะไรฮะเยอะแยะหมดเลยเนี่ย
คือว่ากันง่ายๆรักษาแทบทุกโรคที่ผมพอจะทำได้นะครับนอกคลินิกครับ
ครับ นี่นะฮะ
ครับผม
มัทธะนะครับ
บำรุงสมองครับ
หทัยรักนะครับ
บำรุงหัวใจครับ
เตโชนะครับ
เผาไขมันในเลือดครับ
ไตรธาตุ
ไตธาตุนี่ฟอกล้างทั้งตัวเลยครับขับสารพิษร้ายครับ
ทั้งหมดนี้ผมหยิบมาเท่านี้พอนะครับแต่ใครก็ตามที่เชิญคุณหมอต้นไปบรรยายนอกสถานที่นะครับคุณหมอจะไปทั้งทีมใช่ไหมครับ หวานมากเลยฮะ เอาละครับแล้ววันนี้ก็คิดว่าทุกท่านก็คงจะมีแนวทางในการดูแลสุขภาพตัวเองนะครับกับรายการสุขภาพดีวิถีไทยคุณหมอต้นทิ้งท้ายครับเดี๋ยวเราจะจากลาท่านผู้ชมไปวันนี้มีอะไรเพิ่มเติม
อยากบอกว่าไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคอะไรที่ใครๆเขาบอกว่ารักษาไม่ได้นะครับลองเปิดใจตัวเองสักนิดนึงนะครับเปิดโอกาสใหม่ให้กับชีวิตตัวเอง
ครับ
ยาแผนไทยทุกชนิดนะครับมียารักษาให้ตั้งแต่เกิด จนตายทุกเพศทุกวัยทุกโรคทุกแบบนะครับ
อืม
มั่นใจว่าบรรพบุรุษไทยของเราเตรียมไว้ให้หมดทุกอย่างแล้วแค่เปิดใจแล้วลองใช้ดูก็ถ้าทานเคมีมาแล้ว10 ปี 20 ปีแล้วอาการไม่ได้ดีขึ้น
ครับ
หรือว่าไม่ได้ไปไหนจะต้องทานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ฮะ
ทำไมไม่ลองพลิกชีวิตนะครับสักช่วงเวลาหนึ่งนะครับสัก2 เดือน 3 เดือนนะครับถ้าไม่เห็นผลค่อยกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมก็ได้แต่ถ้าภายใน2 เดือน 3 เดือนนี้มันมีอะไรพลิกผันกับชีวิตขึ้นมาทำไมถึงต้องปิดโอกาสนี้ซะละครับ
ครับ และนี่ก็คือผู้ที่สานต่อความรู้ที่บรรพชนได้สืบทอดเอาไว้นี่แพทย์แผนไทยทั้งนั้นเลยนะครับหมอครับ
ถูกต้องครับแพทย์แผนไทยรุ่นใหม่นะครับต่อไปพวกนี้เก่งกว่าผมหมดเลยทุกคน
นี่อยู่ในสังกัดคุณหมอต้นทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โหเอาละครับวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการสุขภาพดีวิถีไทยขอบคุณคุณหมอต้นนะครับขอบคุณคณะหมอทุกท่านเลยนะครับลาทุกท่านไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้เราพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณคุณชยุทธครับ